สมโภชพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสวรรค์ มาระโกบทที่ 16 ข้อที่ 15 ถึง 20 เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงปรากฏองค์แก่สาวกทั้ง 11 แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลก ประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง ผู้ที่เชื่อและรับศีลล้างบาปก็จะรอดพ้น ผู้ที่ไม่เชื่อจะถูกตัดสินลงโทษ ผู้ที่เชื่อจะทำอัศจรรย์เหล่านี้ได้ คือจะขับไล่ปีศาจในนามของเรา จะพูดภาษาใหม่ๆได้ จะจับงูได้ และถ้าดื่มยาพิษก็จะไม่ได้รับอันตราย เขาจะปกมือเหนือคนเจ็บ คนเจ็บเหล่านั้นก็จะหายจากโรคภัย เมื่อพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้แล้ว พระเจ้าทรงรับพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์ให้ประทับณเบื้องขวา บรรดาศิษย์ก็แยกย้ายกันออกไปเทศนาสั่งสอนทั่วทุกแห่งหน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงทำงานร่วมกับเขา และทรงรับรองคำสั่งสอนโดยอัศจรรย์ที่ติดตามมา
เรื่องใหม่ บางคนชอบเรื่องราวเสร็จสำเร็จมีจุดเริ่มและจุดจบชัดเจน เมื่อเดินทางถึงหน้าสุดท้ายทุกสิ่งดูจบบริบูรณ์ ไม่มีคำถามหรือข้อกังขาใดหลงเหลืออยู่ อีกบางคนชอบเรื่องราวแขวนค้าง มีจุดเริ่มแต่ไม่มีจุดจบ เมื่อหน้าสุดท้ายถูกปิดลง คำถามมากมายได้ถูกเปิดขึ้น มีหลายสิ่งถูกทิ้งไว้ให้คิดคำนึงและคาดเดา เรื่องราวการเสด็จสู่สวรรค์ของพระเยซูเป็นไปในสองรูปแบบ เป็นเรื่องราวเสร็จสำเร็จมีจุดเริ่มและจุดจบ แต่ก็อาจเป็นเรื่องราวแขวนค้างที่จุดจบกลับเป็นจุดเริ่มของสิ่งใหม่ การเสด็จสู่สวรรค์เป็นบทสรุปสุดท้ายแห่งพันธกิจของพระองค์ เป็นเหตุการณ์สุดท้ายบนเส้นทางชีวิตกลับบ้านคืนสู่พระบิดา แต่ยังคงเป็นเรื่องราวที่ก่อให้เกิดศักราชใหม่ พระเยซูจะไม่ก้าวเดินไปกับพวกเขาบนท้องถนนของปาเลสไตน์ รักษาคนป่วยและประกาศพระอาณาจักรเหมือนอย่างเคย กาลเวลานั้นได้จบสิ้นลง แต่อนิจจากาลเวลาใหม่ได้เริ่มขึ้น ชาวกาลิลีเอ๋ย ท่านทั้งหลายยืนแหงนมองฟ้าอยู่ทำไม แท้จริงแล้วเรื่องราวยังไม่จบ ฉากสุดท้ายยังมิถูกปิด คำสุดท้ายของมาระโกได้ประกาศการเริ่มของชีวิตฉากใหม่ ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวดีให้มนุษย์ทั้งปวง เรื่องราวของพระเยซูที่จากไป พลิกผันเป็นเรื่องใหม่ของสาวกที่ได้เริ่มและดำเนินต่อไปในทุกวันวานแห่งชีวิตของเธอและฉัน